อันนี้ผมได้แกะวงจรออกมาเรามาดูการทำงานของไตรแอกครับ อันนี้เป็นวงจรของเครื่องซักผ้าซัมซุงฝาบน สิบเอ็ดกิโลกรัมรุ่น ดับเบิลยู เอ สิบสาม อาร์ สาม ซึ่งเป็นของ แปด ปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นเองครับ อันนี้ก็คือการแกะวงจรออกมาแล้ว จะอธิบายการทำงานของไตรแอกนะครับว่าเขาทำงานกันอย่างไร การทำงานของเขาจะไม่ใช้ไดแอกครับ เขาจะไม่ใช้ไดแอก ไตรแอกก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็นไตรแอกทั้งหมด สาม ตัว ทั้งหมดมี ห้า ตัวครับ จะมีตัวเล็กๆ สาม ตัวนะครับ เบอร์ เอ็ม หนึ่ง แอล สี่ สาม นะครับ หนึ่งตัว สองตัว สาม ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวใหญ่ สอง ตัวนะครับ ที่บอกในข้างต้น นี่ก็คือตัวใหญ่ติดซิงค์นะครับ สองตัว ทำหน้าที่หมุนซ้ายและหมุนขวา ผมจะอธิบายจากตัวแรกก่อนนะครับ การทำงานของเขานะครับ ตัวแรกนี้ก็ ขาที่หนึ่งครับ นี่ก็คือรูปร่างของไตรแอกครับ ที่ไตรแอกตัวใหญ่ที่ติดซิงค์ก็รูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีรูนะครับ แล้วจะเป็นด้านหลังจะมีเหล็ก แล้วเราก็ต้องทาซิลิโคนที่แผ่นด้านหลัง แล้วก็ จับกับซิงค์นะครับ ซิงค์ระบายความร้อนครับ เมื่อหันหน้าเข้ามานะครับ ตัวหนังสือจะอยู่ข้างหน้านี่นะครับ บอกเบอร์อะไรอยู่ตรงนี้ ขาหนึ่งก็คือ ที หนึ่ง ขาสองก็คือ ที สอง ครับ ขาสามก็คือ gate และจะเป็นแบบนี้ทุกเบอร์ครับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม วิธีจำง่ายๆก็คือว่าขาหนึ่งก็คือ ที หนึ่ง ขาสองก็คือ ที สอง ส่วนขาที่เหลือก็คือ gate gate ก็คือประตู ประตูก็คือเวลา trig นะครับ ต้องมา trig ตรงนี้ เมื่อ trig ปุ๊บ ขาที่หนึ่งกับ ที สอง ก็จะเป็นไงครับ ช็อตติดกัน โดยปกติ ที หนึ่งกับ ที สอง ที สอง นะครับ ถ้ายังไม่มีสัญญาณมา trig ที่ขา gate ตรงนี้ก็จะเป็นฉนวนนะครับ ตัดขาดออกจากกันเลยครับ เมื่อมีสัญญาณสั่งมาจาก ซี พี ยู trig ที่ขา gate ปุ๊บ สองขานี้ก็จะติดกันทันที สามารถไฟสามารถวิ่งไหลผ่านจาก ที สอง ไป ที หนึ่ง ได้เลยครับ ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นั่นเองครับ ขา ที สอง นะครับ เมื่อมีการ trig สัญญาณมาจากขา gate ซี พี ยู จะเป็นตัวสั่งมา แล้วจะมีสัญญาณมาเข้าขา gate พอสัญญาณมา trig ที่ขา gate กระตุ้นที่ขา gate ปุ๊บ สองขานี้จากการที่เป็นฉนวนตัดขาดออกจากกัน เวลาเมื่อมีการ trig ปุ๊บมันก็จะต่อกัน ทำให้ไฟสามารถไหลจาก ที สอง มา ที หนึ่ง ได้ ทำให้ครบวงจร ทำให้เกิดการทำงานของมอเตอร์ หมุนซ้ายและมอเตอร์หมุนขวานั่นเอง ส่วนในนี้ก็เป็นไตรแอกตัวเล็ก ไตรแอกตัวเล็กเราก็ต้องหันด้านที่มีตัวหนังสือขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะนับเป็นขาหนึ่งขาสองขาสามนะครับ วิธีจำง่ายๆก็คือตัวเล็กเนี่ยจะจำง่ายๆเลยก็คือขา gate จะอยู่ขาตรงกลางเป๊ะ จะเป็นอย่างนี้ทุกเบอร์ ขาหนึ่งก็จำง่ายๆก็คือหนึ่งก็ ที หนึ่ง ตรงกลางก็คือ gate จำง่ายๆก่อนว่ากลางๆคือสำหรับตัวเล็กเหมือนทรานซิสเตอร์เนี่ยตรงกลางคือ gate เลย แล้วทีนี้ก็เหลือขาหนึ่งกับขาสาม ขาหนึ่งก็ง่ายๆก็เลยก็คือหนึ่งก็คือ ที หนึ่ง สามก็ที่เหลือก็คือมันก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก ที สอง ครับ สายไฟ เอ ซี นะครับจากไฟบ้านนะครับ เข้ามาจะเข้ามาที่ตำแหน่งนี้นะครับ แจ็คสีขาวนี่นะครับ แล้วก็สีดำนะครับ เป็นไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ เอ ซี จะมีสองเส้นนะครับ เข้ามาสายสีขาวอยู่นี่ สายสีดำอยู่นี่ครับ เมื่อเรากดสวิตช์ power สายสีขาวไฟ เอ ซี นะครับ ซี พี ยู จะสั่งให้รีเลย์นะครับ รีเลย์ตัวนี้ทำงานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสะพานไฟแตะติดกันเป๊ะ เมื่อแตะติดกันเป๊ะปุ๊บ ก็เท่ากับสีเหลืองกับสีขาวแตะกันนั่นเอง ก็เปรียบเสมือนช็อตกันเข้ามาเลย เป็นสะพานไฟจากรีเลย์มาแตะเป๊ะจากตรงนี้ ทำให้ขาวสายไฟ เอ ซี นะครับ สามารถผ่านมาสีเหลืองได้นะครับ เมื่อกดปุ่ม power นะครับ สายสีเหลืองก็คือสาย common หรือสายร่วม ซึ่งจะไปเข้ากับอุปกรณ์ทุกทุกตัวที่เป็นไฟ เอ ซี เช่นวาล์วน้ำผงซักฟอกวาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่มมอเตอร์เดินน้ำทิ้งมอเตอร์หมุนซ้ายมอเตอร์หมุนขวามันก็จะเข้ามาสายสีเหลืองสาย common หรือสายร่วมแล้วก็จะมาที่อันนี้ก็คือมอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวานะครับมอเตอร์ซักและปั่นทำหน้าที่ two in one นะครับสายสีเหลืองนี่ก็จะเข้ามาที่ขากลางของมอเตอร์ขากลางของมอเตอร์ก็คือสาย common หรือสายร่วมนั่นเองนะครับแล้วก็จะออกมาทางสีสีน้ำเงินสายสีน้ำเงินก็คือมอเตอร์หมุนซ้ายแล้วก็เข้ามานะครับมันก็จะไหลลงลงลงมานี่มาเข้าที่ขา ที สอง มันจะเข้าไว้ที่ขา ที สอง นะครับซึ่งก็ไม่สามารถซึ่งยังไม่สามารถทำงานได้ครับเพราะว่ามันยังไม่ครบอ่ามันยังไม่ครบสายมันยังไม่ครบวงจรจับสายสีดำ เอ ซี เส้นสายสีดำ เอ ซี เส้นอยู่ตรงไหนครับก็คืออยู่ที่ขาที่หนึ่งนี่คือขาที่หนึ่งครับสายสีน้ำเงินจะมาจากที่ขาสองแต่ตอนนี้ ที หนึ่ง กับ ที สอง จะตัดขาดเป็นฉนวนจะตัดขาดออกจากกันถ้ามีสัญญาณมาจากขา gate ปุ๊บมันก็จะทำให้ขา ที สอง กับ ที หนึ่ง ช็อตกันแล้วก็ทำให้มันทำให้สัญญาณไฟจากขา ที สอง ลงมาที่ ที หนึ่ง ได้ทำให้ครบวงจรและหมุนนั่นเองอันนี้เมื่อเรากดปุ่ม power นะครับมันจะยังไม่มีอะไรนะมันก็จะวิ่งมารอที่ขาสมมตินะครับสายสีเหลืองจะไปผ่านขดลวดก่อนเพื่อให้เป็นโหลดครับแล้วก็เข้ามาสายสีน้ำเงินแล้วก็เข้ามารอที่ขา ที สอง นะครับแตกตัวที่ตัวใหญ่ๆที่ติดซิงค์นะครับและอีกทางนึงนะครับมันก็จะไหลมาที่ขดนี้ขดนึงครับมันจะมีสองขดนะครับอีกขดนึงก็จะไหลมาที่สายสีแดงสายสีแดงนี่ก็จะเข้ามาที่แยกสีแดงที่บอร์ดโปรแกรมนะไอ้นี่คือบอร์ดควบคุมเครื่องซักผ้านะครับ สายสีแดงก็จะวิ่งเข้ามา ที สอง ซึ่งเป็นขากลางนะครับขาหนึ่งขาสองขาสามขาสองก็คือ ที สองนั่นเองครับมันจะวิ่งเข้ามาตรงนี้ ที สอง ซึ่งตอนนี้ ที หนึ่ง กับ ที สอง เปรียบเหมือนเป็นตัดออกจากกันนะมันไม่สามารถต่อกันได้นะครับเพราะยังไม่มีสัญญาณมา trig ที่ขา gate นะครับสังเกตขาที่หนึ่งนะครับขาที่หนึ่งขาที่หนึ่งจะจ้ำอยู่ด้วยกันหมดเลยนะครับเพื่อที่จะไปสายสีดำซึ่งสายเป็นสายไฟ เอ ซี อีกเส้นหนึ่งนะครับ มาจ้ำไว้ตรงนี้นะครับมาต่อกับตรงนี้นะครับเพื่อรอสัญญาณ trig ที่ขา gate เมื่อสัญญาณครบและเมื่อไหร่ก็จะช็อตขาที่หนึ่งกับที่สองมาติดกันแล้วก็ทำให้มันมอเตอร์เนี่ยสามารถหมุนไปได้ครับสัญญาณไฟก็จะยังมารอนะครับสายสีเหลืองนะครับสายสีเหลืองนี่ก็ยังไปนะครับไปที่วาล์วน้ำนะครับแต่ผมไม่ได้ว่านะวาล์วน้ำเอาตัวล่างนี้ก่อนแล้วกันครับสายสีเทาก็คือสายวาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่มตรงนี้ลืมบอกไปครับรุ่นสิบกิโลกรัมหรือสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับรุ่น ดับเบิลยู ดี เอ สิบสอง เค สอง เอส สายสีน้ำเงินจะเป็นมอเตอร์หมุนฝานะครับส่วนอันนี้จะเป็นมอเตอร์หมุนซ้ายนะครับอันนี้ถ้าเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ สิบสอง เค สอง เอส รุ่นเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะครับก็จะเป็นมอเตอร์หมุนซ้ายน้ำเงินก็เป็นมอเตอร์หมุนขวาแต่รุ่นเมื่อแปดปีที่แล้วรุ่น ดับเบิลยู เอ สิบสาม อาร์ สาม นะครับรุ่นที่เป็นรุ่นของวงจรนี้เลยนะครับสิบเอ็ดกิโลกรัมรุ่น ดับเบิลยู เอ สิบสาม อาร์ สาม ตรงนี้สีน้ำเงินจะเป็นมอเตอร์หมุนซ้ายส่วนสีแดงก็เป็นมอเตอร์หมุนฝามอเตอร์หมุนฝาคืออะไรมอเตอร์หมุนฝาก็คือมอเตอร์ปั่นแห้งนั่นเองครับมอเตอร์ปั่นแห้งมอเตอร์สะบัดแห้งนะครับก็จะใช้มอเตอร์หมุนฝามันก็จะมีจุดสีที่ต่างกันตรงนี้ส่วนจุดอื่นก็ยังเหมือนเดิมครับสายสีเทาก็จะเป็นของอะไรครับสายสีเทาก็เป็น วาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็จะอธิบายนะครับการทำงานของไตรแอกนะครับ สายสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสาย common หรือสายร่วมนะครับ มันก็จะวิ่งไปที่วาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่ม อันนี้เป็นมอเตอร์นะครับ แต่ผมจะสมมุติว่าเป็นเป็นวาล์วน้ำแล้วตอนนี้เพราะไม่ได้วาดอ้าวสายสีเหลืองเข้ามาอ้าววาล์วน้ำวาล์วน้ำก็จะมีขดลวดหนึ่งขดวาล์วน้ำมีขดลวดหนึ่งขดผ่านมาปุ๊บขดลวดนี้ก็ทำหน้าที่เป็น load ปุ๊บผ่านไปไหนครับผ่านขดลวดเสร็จ มันก็จะวิ่งเข้ามาที่ขา ที สอง มันจะไม่วิ่งขา ที สอง ขา ที สอง ก็คือนี่นะครับขาหนึ่งขาสองขาสามขาหนึ่งก็คือ ที หนึ่ง ขาสองก็คือขากลางก็คือ gate ขาอีกขาที่เหลือก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็จะเป็นขา ที สอง ขา ที สอง ก็จะออกมาจากขดลวดนะครับสายสีเหลืองผ่านขดลวดออกมาเป็นสายสีเทานี่นะครับ อันนั้นไม่ได้ว่าผมก็จะสมมุติให้ดูว่าผ่านขดลวดตรงนั้นแหละแต่เป็นคนละที่เป็นของวาล์วน้ำยาปรับนุ่มผ่านขดลวดมาซึ่งมีหนึ่งขดนะผ่านออกมาก็เขาก็จะออกมาเป็นสายสีเทาก็เป็นสายประจำอุปกรณ์ของซัมซุงครับออกมาเป็นสายสีเทาสายสีเทาก็จะตรงนี้จะเป็นแจ็คนะครับ มันก็จะวิ่งมาเจาะที่ขาที่สองต่อไปสายสีดำสายสีดำต่อไปครับจากนี้ก็จะมีสายสีดำสายสีดำนี้จะเป็นของมอเตอร์เดนน้ำทิ้งนะครับจะเป็นคนละเส้นกับสายสีดำนี้เป็นมอเตอร์เดนน้ำทิ้งสายสีดำนี้เป็นสายไฟ เอ ซี ที่เข้ามาจากไฟบ้านของเราเลยครับมันเป็นสายคนละเส้นกันนะครับสองเส้นนี้ไม่ไม่เกี่ยวข้องกันนะครับแต่เขาใช้สีเดียวกัน สายสีดำก็คือมอเตอร์เดนน้ำทิ้งสายสีเหลืองหรือสาย common หรือสายร่วมก็จะวิ่งมาครับผ่านขดลวด อันนี้สมมุติว่าผมไม่ได้เขียนไว้อันนี้ของมอเตอร์สมมุติว่าผ่านขดลวดอย่างแบบนี้มันก็จะมีขดเดียวเหมือนกันผ่านขดลวดอย่างนี้แหละครับ แล้วก็ออกมาเป็นสายสีอะไรครับวิ่งออกมาอย่างนี้สายสีเหลืองแบบสายสีเหลืองก็จะไปทุกอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับที่เป็น เอ ซี เข้ามาผ่านขดลวดผ่านขดลวดแล้วก็ออกมาเป็นสายสีดำสายสีดำก็วิ่งมาสายที่แจ็คนี้ มอเตอร์เดนน้ำทิ้งก็จะอยู่ที่ใต้ถังข้างล่างออกมาสายสีดำสายสีดำก็วิ่งมาต่อที่ ที สอง อีกแล้วครับแต่ ที สอง คนละตัวครับสวิตช์คนละตัวกันต่อจากนั้นสายสีเหลืองก็ยังไปผ่านขดลวดอีกแล้วครับแล้วก็ออกมาเป็นสายสีน้ำตาลนะครับวิ่งเข้าสายแจ็คนี้เข้าที่สายสีน้ำตาลแล้วก็วิ่งเข้ามาขา ที สอง นี้นะครับสังเกตดูทุกอันนะครับเมื่อผ่านขดลวดแล้วจะต้องมาต่อที่ขา ที สอง ทั้งหมดจากนั้นขา ที หนึ่ง สังเกตดูนะครับทุกๆอุปกรณ์นะครับทุกๆตัวนะครับอันนี้เริ่มจากไตรแอกมอเตอร์หมุนฝาก่อนนะครับขา ที หนึ่ง นะครับขา ที หนึ่ง ครับจะจ้ำติดกันหมดขา ที หนึ่ง นะครับขา ที หนึ่ง จ้ำอีกแล้วครับขา ที หนึ่ง อันนี้ขา ที หนึ่ง ของสีเทาน้ำยาน้ำยาเป่านุ่มส่วนสีสายน้ำตาลตะกี้อธิบายไปยังครับสายสีน้ำตาลก็คือสายสีเหลืองวิ่งเข้ามา ผ่านวาล์วน้ำขดแล้วก็ออกขดลวด แล้วออกมาเป็นสายสีน้ำตาลมาจับตรงนี้แล้วก็วิ่งเข้ามารอที่ขา ที สอง ซึ่งจะไม่สามารถทำงานได้เนื่องจากขา ที หนึ่ง กับ ที สอง ยังเป็นฉนวนยังเป็นแบบตัดขาดออกจากกันต่อนะครับ ที หนึ่ง ที หนึ่ง จะจ้ำติดกันหมดเลยครับทุกทุกขา ที หนึ่ง ที หนึ่ง ที หนึ่ง นะครับ จ้ำติดกันนะครับมาตรงนี้ครับนี่คือสายสีดำคือไฟ เอ ซี ที่เข้ามานะสายสีดำที่เข้ามาจากปลั๊กเสียบถ้ามันต่อถึงอันนี้เมื่อไหร่ก็แสดงว่ามันครบวงจรนะครับสายไฟ เอ ซี ก็ครบวงจรกับขดลวดนะครับหมายว่าขดขดลวดหัวและขดลวดท้ายจะมีสายไฟ เอ ซี สีดำกับสีขาวต่ออยู่ด้านละขั้วละขั้วละเส้นทำให้ครบวงจรนะครับทำให้วาล์วน้ำทำงานและก็ทำให้มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาแต่มอเตอร์จะต้องอาศัย C นะครับแต่มอเตอร์จะต้องใช้ใช้ C start ด้วยนะครับถ้าไม่มี C start ก็จะถ้าไม่มี C start หรือ C start แห้งไป ก็จะเกิดเสียงตืดอย่างเดียวไม่สามารถทำงานได้ เมื่อเวลามอเตอร์หมุนซ้ายนะครับขดนี้จะกลายเป็นขด run ส่วนขดนี้ก็จะกลายเป็นขดสตาร์ทเพื่อฉุดให้มันหมุน แต่เมื่อเราสั่งไฟที่สายสีแดงที่ไตรแอกนะครับ ดึงสายสีแดงลงอีกเส้นหนึ่งครบวงจรสายสีแดงนี่ก็จะขดนี้ขดจะกลายเป็นขด run ส่วนอีกนี้ก็จะกลายเป็นขดสตาร์ททันที ส่วน C ตัวนี้ทำหน้าที่สตาร์ทอย่างที่บอก จะทำการสร้างแรงไฟขึ้นเป็น สอง เท่าตัวจากเดิม สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็จะเป็น สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ แต่เมื่อมันเวลาทำงานจริงมันจะมีเป็นมันจะมีโหลดอยู่ตรงนี้ มันก็จะทำให้ตกลงมาเหลือประมาณ สามร้อย ฝาโวลต์เท่านั้นเองครับ จุดนี้ถ้าวัดไฟจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ฝาโวลต์นะครับ C สตาร์ทจะต้องเก็บประจุคายประจุด้วยความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ ความตามตามความถี่ไฟบ้านก็คือ หนึ่ง วินาทีนะครับจะทำการเก็บประจุ ห้าสิบ ครั้ง และจะทำการคายประจุ ห้าสิบ ครั้งภายใน หนึ่ง วินาทีครับ จะทำให้แรงดันขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าตัวคือ สี่ร้อยสี่สิบ โวลต์ แต่เนื่องจากมีโหลดมันจึงจะตกมาเหลือประมาณ สามร้อยกว่าโวลต์ครับ ทีนี้มันก็มารอนะครับ ที สอง ก็คือนำไฟ เอ ซี จากสายสีขาวเข้ามาสายสีเหลือง แล้วก็ไปออก แล้วก็มาผ่านขดลวด แต่ละอุปกรณ์นะครับ ผ่านขดลวดทั้งนั้น แล้วก็ออกมาเป็นสีประจำอุปกรณ์ของซัมซุง แล้วก็มาเข้าอยู่ตามแจ็คนะครับ แล้วแต่ละแจ็คนี่ก็จะต่อ แต่ละสีก็จะต่ออยู่กับ ที สอง เพื่อรอการครบวงจรเพื่อจะได้ทำงานครับ ส่วนขา gate นะครับ สังเกตการจัดวงจรของเขานะครับ จะเหมือนกันหมดครับ อันนี้ก็ใช้ C ค่า หนึ่งศูนย์ ถ้าเป็นรุ่น หกกิโลจะไม่มีวาล์วน้ำ ทู in วัน นะครับ จะมีวาล์วน้ำเพียงตัวเดียว คือวาล์วน้ำผงซักฟอกครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะมีสองวาล์วน้ำ ก็คือวาล์วน้ำผงซักฟอกและวาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่ม การต่อวงจรของเขาก็จะเหมือนกันหมดครับ ถ้าไตรแอกตัวเล็กเนี่ยก็จะตรงขา ที หนึ่ง กับ gate เนี่ย เขาจะมี ซี สาม C ค่า หนึ่งศูนย์สาม นะครับ เป็น C ชิปติดอยู่ตรงนี้ ระหว่างขา ที หนึ่ง กับ gate ส่วนขา ที สอง นะครับ ก็จะมี หนึ่งศูนย์สาม นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ห้าสิบ โวลต์ ส่วนตัวนี้จะเป็นเป็นชิปเล็กๆเลยนะครับ ค่าเดียวกันแต่เป็นชิปเล็กๆ แปะไว้ ส่วนขาที่สองเนี่ยจะเป็น C เซรามิกนะครับ ค่าเดียวกันแต่เป็น ห้าสิบ โวลต์ ส่วนตัวนี้ก็ผ่าน R นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอห์ม ศูนย์จุดสองห้า วัตต์ครับ เป็นตัวเล็กๆ ที สอง ก็หมายถึง ที สอง นี่ก็จะต่อลงมาเป็นกับขา ที หนึ่ง โดยใช้ C กับ R เป็นการจัดวงจร damper นะครับ ตรงนี้เป็นการซับแรงกระแทกนะครับ ซับยอดขึ้นสูงๆให้ลดลงนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันทั้งหมดครับ สามตัวเล็กเนี่ยจะเหมือนกันเลยครับ ไซส์พอกันหมด และที่ขา gate นะครับ ขา gate นะครับ ทุกตัวเลยครับ จะใช้ หกร้อยยี่สิบ โอห์มนะค่า ศูนย์จุดสองห้า วัตต์ ตัวเล็กๆเหมือนกันครับ ทุกๆตัวนะ หกร้อยยี่สิบ โอห์มเห็นไหมครับ เข้า gate เข้า gate นะครับ มาดูที่ขา gate นี่ หกร้อยยี่สิบ โอห์ม ศูนย์จุดสองห้า วัตต์เหมือนกัน ส่วนมอเตอร์หมุนซ้าย มอเตอร์หมุนซ้ายตัวนี้ใส่ zinc นะครับ จัดวงจรแบบไหนครับ ก็ที่ขา gate กับขาที่หนึ่งก็จะมี C เล็กๆ ค่า หนึ่งศูนย์สาม แปะปิ้นเหมือนกันครับ แต่ขาที่สอง ที สองกับ ที หนึ่ง เขาจะใช้ยังไงครับ ที สองกับ ที หนึ่ง ดูตรงนี้ง่ายๆก่อน ดูนี้อะไรง่ายกว่า ที สอง ขากลางนะครับ เขาจะเขาจะผ่านมาอย่างนี้ครับ ขา ที สองก็จะไปไง มันจะมาเข้า opto นะครับ เบอร์ แปดหนึ่งสี่ เอ นะครับ เป็น opto นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจำตรงนี้ก็เวลาชั่งน้ำหนักผ้านะครับ ก็จะมีการหมุนตรงนี้ ถ้าผ้าหนักก็จะทำให้การหมุนช้าลงครับ พอหมุนช้ามันก็จะเขาก็จะจับแรงไฟตรงนี้นะครับ เปล่งแสงออกไปนะครับทำให้เขารู้ว่าผ้าหนักผ้าเบานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวงจร ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวงจรชั่งน้ำหนักครับใช้ opto นะครับ แล้วก็มี R มีทรานซิสเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะทำการชั่งน้ำหนักจากมอเตอร์สายสีแดง มอเตอร์หมุนฝานะครับ เข้ามานะครับ มันจะมาเข้า opto ขาคาโทด แล้วตรงนี้ก็จะมีขาแอโนดนะครับ ขาแอโนดเนี่ยก็จะมาจากไหนครับ จะมี R มี C นะครับ แล้วก็มี C อีกตัวนึง มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนฝานี่ก็จะทำเป็น loop เลยครับ อันนี้มอเตอร์หมุนซ้ายสีน้ำเงินนะครับ วิ่งมาครับ วิ่งมา วิ่งมาผ่าน C ค่า หนึ่งศูนย์สี่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ C ตัวใหญ่ แล้วก็มาผ่าน C อีกตัวหนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่ สองร้อยสามสิบ โวลต์อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็มาเข้าที่ R สองจุดเจ็ด เค ศูนย์จุดห้า วัตต์นะครับ ครึ่งวัตต์ก็เป็นตัวเล็กเข้ามาตรงนี้นะครับ กระแสไฟ ไฟบวกจะไหลมาได้นะครับ แล้วก็วิ่งมาครับ วิ่งออกไฟบวกจะผ่านแอโนดนะครับ ไฟบวก ไฟบวกนะครับ ที่มาจากมอเตอร์หมุนซ้ายสีน้ำเงิน ก็จะผ่านแอโนดก็ออกคาโทด อันนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ข้างในจะเป็นเปล่งแสง ว่าเปล่งแสงออกไป เข้ามาปุ๊บ เปล่งแสงออกไปทางนี้ ทางนี้ก็จะรับ เมื่อเปล่งแสงออกไปมาก ตรงนี้ก็จะช็อต ก็จะโอห์มต่ำ ถ้าปล่อยแสงน้อยตรงนี้ก็จะโอห์มสูงนะครับ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแรงไฟทางด้านนี้ ทำให้รู้ว่าผ้ามากผ้าน้อยเขาก็จะสั่งระดับน้ำได้นะครับ ตรงนี้ผ่านผ่านไดโอดมาลงมานี่ ก็ไปมอเตอร์หมุนฝานั่นเองครับ นี่ครับก็จะทำเป็น loop กันนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าวงจรชั่งน้ำหนักของเขา ก็จะต้องมีการพัฒนามาเยอะเลยนะครับ เรื่องการชั่งน้ำหนัก อันนี้คือลำโพงนะครับ ลำโพง ลำโพง ไอ อาร์ กับทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็คือส่วนของลำโพงนะครับ ส่วนชั่งน้ำหนักจะอยู่ตรงนี้ กลุ่มนี้ สรุปขา ที หนึ่งต่อกับไฟ เอ ซี สายสีดำ ขา ที หนึ่งของทั้งห้าตัวต่อกับสายสีดำ ส่วนขา ที สองทั้งห้าตัวเลยครับ จะต่ออยู่กับในส่วนของที่ว่าสายสีเหลืองพุ่งผ่านขดลวดแล้วออกมา เป็นสายสีประจำของซัมซุงเขาตรงนั้นล่ะ สีที่เป็นประจำตัวของเขานั่นแหละ ก็จะมาต่ออยู่ขา ที สองนั่นเอง ซึ่งขา ที สองเนี่ย สายที่จะมาขา ที สองได้จะต้องผ่านขดลวดต่างๆมาแล้ว แล้วแต่ว่าจะเป็นไตรแอกตัวไหน ก็ต้องผ่านตัวนั้นมา เป็นขดลวดตัวนั้นมา เพื่อให้มันเป็นโหลดไว้ แล้วก็เมื่อมีคำสั่งมาที่ขา gate trig ปุ๊บ มันก็จะจัดการไอ้สายสีต่างๆพวกเนี้ย ถ้าขาไหน trig ปุ๊บ ขานั้นก็จะทำงาน สวิตช์นั้นก็จะทำงาน แล้วก็สายนั้นก็จะถูกดึงลงลงไฟ เอ ซี อีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นสายสีดำ นั่นก็หมายความว่ามันก็จะสามารถทำงานได้ที่จุดนั้น ที่จุดที่ขา gate มา trig ตัวนั้น ถ้าตัวนี้ทำงานตัวนี้ก็จะ ถ้ามีสัญญาณจาก ซี พี ยู มา trig ที่ขานี้ปุ๊บ ที สอง ตัวนี้ก็คือสายสีเทาเนี่ย สายสีเทาก็คือสายสีเหลือง ไฟ เอ ซี เส้นหนึ่งสายผ่านสายสีเหลืองมา ไปผ่านขดลวด แล้วก็ออกมาเป็นสายสีเทา แล้วก็มาจิ้มไว้ตรงนี้ สายสีเทาก็จะมาต่อที่ขา ที สอง ขา ที สอง ก็คือสายไฟที่มาจากสายสีเหลืองนั่นเอง แล้วสาย ที หนึ่งก็ ที หนึ่งก็คือสายสีดำ สายสีดำก็มาต่ออยู่รออยู่แล้ว เมื่อขา gate มา trig ที สองก็จะ ไหลลงทีหนึ่ง ครบวงจรทำให้วาล์วน้ำยาปรับผ้านุ่มทำงาน ทำให้น้ำไหลออกมาเข้าไปในช่องยาน้ำยาปรับผ้านุ่มเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมนั่นเองวาล์วน้ำครั้งสุดท้ายนั่นเองส่วนตัวอื่นๆก็ทำงานเหมือนกันครับ เมื่อขาเกตไปทิกที่ขาใดตัวนั้นก็จะทำงานครับสายประจำหลักสายประจำตัวของซัมซุงสายนั้น ที่มีหน้าที่ที่เขากำหนดไว้ก็จะทำงานนั่นเองส่วนการทิกของเขาทำอย่างไรครับขาเกตเนี่ยมันมาจากไหนส่วนสัญญาณนะครับที่จะมามาที่ขาเกตนะครับมาจากไหนเดี๋ยวตอนหน้านะครับจะพาไปดูว่ามาจากไหนครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ